ประเด็นที่จะคุยวันนี้นะครับ ผม Dr. Gon Sukkasem จะมาคุยเรื่อง มูลสัตว์ เพื่อการเกษตรนะครับ ท่านผู้ชมคงจะทราบดีว่า ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ประกอบไปด้วย ธาตุอาหารอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสด ต่างๆนะครับ ก็มีความจำเป็นต่อการบำรุงดิน นอกจากนั้นยัง ส่งเสริมกิจกรรม จุลินทรีย์นะครับ ทำให้จุลินทรีย์ได้มีแหล่งอาหารนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องมูลสัตว์นะครับ มูลสัตว์ที่โดดเด่นที่สุดก็คือ มูลค้างคาวนะครับ ได้ทำเป็นธุรกิจนะครับ เหมือน ที่โฆษณาอยู่ในตลาดเวลานี้นะครับ 633อะไรทำนองนั้นนะครับ ก็มีขายกันเป็นที่นิยม พอสมควรนะครับ นอกจากนั้นก็มีมูลวัวนะครับ มูลไก่นะครับ มูลไก่ก็เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่า ได้ทำเป็นธุรกิจกันนะครับ ใน วงการ ปลูกทุเรียนนะครับ ส่วน วันนี้จะมาเน้นคุย มูลสุกรนะครับ หรือว่าขี้หมูนั่นเองนะครับ ขี้หมูได้ มีประโยชน์ แตกต่างจาก มูลอื่นชนิดอื่นๆนะครับ โดยจะมีฟอสฟอรัสสูงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีการ สูตรอาหารต่างๆจะแตกต่างกันไปนะครับ และมีแคลเซียมสูงนะครับ มีค่า C ratio ที่ช่วยให้พืช ออกดอกออกผลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่ได้มาคุยคนเดียวนะก็มี ผู้ร่วมการถ่ายทำนะครับ จะไปไล่เขาก็กระไรอยู่นะฮะก็ คุยไป ลักษณะที่ ง่ายๆเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ มูลสุกร นี่ มีธาตุอาหาร ครบถ้วนนะครับ มีธาตุอาหารหลักนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ มูลสุกรก็มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ มี ข้อมูลจากปฐพีวิทยามหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ปี 2540 นะครับ มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างประมาณ 6.9 นะครับ ก็ถือว่าอยู่เป็น กลางนะครับ แล้วมี ไนโตรเจน 2.38 มีฟอสฟอรัสอยู่ 16.25 มีโพแทสเซียม 0.11 นะครับ แคลเซียมนี่ 8.11 นะครับแมกนีเซียมนะครับ 42 กำมะถัน .144 นะครับ ส่วนธาตุอาหารเสริมหรือธาตุจุลธาตุนะครับเป็นหน่วยเป็น ppm นะครับ ธาตุเหล็กก็มีประมาณ 8,500 ppm นะครับ แมงกานีสนะครับ970 สังกะสี 2,600 นะครับ ทองแดง 1,650 โบรอน 36 โมลิบดีนัม 20 คลอรีนนะครับ 1,270 นะครับ โซเดียม 0.711 นะครับ เรามาพูดถึงโมลิบดีนัม รู้สึกจะมีเยอะนะครับโมลิบดีนัมทำให้ พืชเจริญเติบโต โดย ไม่ ไนเตรตไม่ตกค้างนะครับลดการตกค้างของไนเตรตนะครับอันนี้ก็จะมีความแตกต่าง จาก มูล สัตว์ชนิดอื่นนะครับ จะมีโมลิบดีนัมเยอะนะครับมีฟอสฟอรัสเยอะนะครับ นอกนั้นก็มีครบถ้วนเลยนะครับสำหรับ ขี้หมูนะครับหรือว่ามูลสุกร มูลสุกรนี้ เรา แนะนำให้มีการหมักก่อนนะครับ แล้วนำมาใช้ ทิ้งไว้ประมาณ6 เดือนนะครับจึงนำมาใช้ ที่ท่านเห็นนี้มีอายุประมาณปี กว่าๆนะครับ จะมีลักษณะเป็น คล้ายดินไปแล้วนะครับ แรกๆก็จะมีแก๊สนะครับจะมีการดึง ถ้าขบวนการ ทำแก๊สชีวภาพนะครับ ได้ ใช้ประโยชน์ เสร็จสิ้น หมดแก๊สแล้วก็นำมา หมัก ทิ้งไว้ให้ได้อายุ6 เดือนนำมาใช้นะครับ ก็จะได้ประโยชน์ในเชิงถ้าฟอสฟอรัสสูงจะทำให้ลูกดกนะครับ แล้วก็มี แมกนีเซียมสูงก็ทำให้ใบเขียว อีกตัวหนึ่งก็โมลิบดีนัมก็จะมีการลด การสะสมของไนเตรตตกค้างนะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยอยู่เหมือนกันว่า ถ้าใช้สารโมลิบดีนัมจะทำให้ไนเตรตลดการตกค้างในสับปะรดนะครับ อันนั้นรุ่นน้องเป็นคนทำนะครับ ส่วน งาน ที่ ได้ผลตอนนี้ก็มีงานวิจัยนะครับ จาก เป็นการ ปลูกมะม่วงนะครับ แล้วใช้ รู้สึกน้ำหมักสุกรหรือว่ามูล ขี้หมูนะครับได้ผลดีมาก ตอบสนองดีแล้วก็ให้ผลผลิตสูง ลดต้นทุนนะครับ ต้นนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ จะ เริ่มออกดอกแล้ว ตัวนี้ใช้ RD 251 ฉีดพ่นเท่านั้น เราจะมีการทดลองใช้ ขี้หมูหรือมูลสุกรใส่นะครับ โดยประมาณก็ประมาณสัก2 ลิตรได้ไหมเมื่อกี้ เราตีเป็นปริมาตรแล้วกัน ประมาณ2 ลิตร เราก็ใส่รอบลงไปเราจะมาติดตามว่า ใบจะเขียวขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับ และเราจะมีการ หยอด RD 251 ลงไปด้วยนะครับ เนื่องจาก มูลสุกรนะครับ ให้ธาตุอาหารเยอะก็จริงแต่ตัวทำละลายหรือตัวควบคุม ระบบ ราก ป้องกันโรค ดูแลปฏิกิริยาของออกซิเจน มูลสุกร ต้องมีการใส่ RD 251 ลงไปร่วมด้วยจึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อย่างเช่นการปลูกทุเรียนใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมี เมื่อ นำ RD 251 ไปฉีดร่วมด้วยได้ผลดีมากครับ แต่วันนี้จะ ให้ช่างเชิดมาหยอดนะครับมาหยอดเนื่องจากเราพบว่า หยอด วันสองวันเองนะครับ ตุ่มตา ทุเรียนที่แห้ง จากการใส่ ปุ๋ยคอกเยอะนะครับ ได้แตกออกมานะครับเล็กๆนะครับ เราจึงมั่นใจว่าถ้าเราหยอด RD 251 ไปที่โคน มันจะช่วย โอเคแค่นี้นะครับ
1 ซีซี
1 cc จะทำให้ปฏิกิริยาเริ่มเป็นวงขนาดเล็กและ มีน้ำลงไปจะทำให้เกิดวงขนาดใหญ่ตามลำดับนะครับ จะทำให้ปฏิกิริยาดินบริเวณเขตราก ได้ เกิดขบวนการหมุนเวียนตามวัฏจักรนะครับจะเกิด การแลกเปลี่ยนนะครับทำให้ไฮโดรเจนลอยขึ้นมาทำให้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นใน ชั้นดินด้านล่างนะครับใน พื้นที่รากก็จะ เกิดการกระตุ้นฮอร์โมนให้เกิด การแตกรากใหม่ และไปย่อยสลาย ขี้หมูหรือมูลสุกร ที่มีธาตุอาหาร ที่แตกต่างจาก มูลสัตว์ชนิดอื่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม้ผลที่ให้ผลผลิตนะครับ จะทำให้ ได้ผลดี ยิ่งขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจึงได้นำเสนอ ใช้ RD 251ร่วมกับ ขี้หมูนะครับที่ย่อยสลายแล้ว อย่างต่ำ6 เดือนนะครับ เราจึงมีการ ทดสอบให้ท่านดูให้เห็นกับตาว่า ต้นมะม่วงแก้วขมิ้นต้นนี้ นะครับใบจะเขียวขึ้น เพิ่มขึ้น มามากน้อยเพียงใด ลูกเล็กๆจะ โตเร็ว มากเพียงใดนะครับ แล้วคุณภาพของผลจะ ให้ ถึงขนาดไหนนะครับในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ซึ่งต้นนี้จัดว่า คล้ายกับ ธรรมชาตินะครับ แต่เราพ่น RD 251ไปทุก4 วันโดยใช้โดรนพ่นซึ่งน้อยนะครับเราจึงมา หยอดที่โคนแล้วนำ มูลสุกร มาใส่ที่โคนของมะม่วงแก้วขมิ้นต้นนี้นะครับ การทดลองวันนี้นะครับ เราทดลองให้ เห็น ผลที่แท้จริงในการทำงานร่วมระหว่าง RD 251ร่วมกับการใส่ขี้หมูประมาณ2 ลิตรนะครับเชิง ปริมาตรนะครับ เราโรยรอบนะครับ อันนี้เราไม่ได้ชั่งน้ำหนักเพราะว่าขี้หมูบางครั้ง แห้งบ้าง เปียกบ้างนะครับ เราเลยใช้ระบบการตวงเอานะครับ โรยรอบห่างประมาณ1 คืบหรือ20 เซนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี